ครับตอนนี้เรามาพบกับเรือลำไฮไลท์ของเราอีกลำหนึ่งนะครับ เป็น Luxury Sport High Tech ที่สุดของ Azimut เรานะครับ S Collection ลำนี้ S86S ลำนี้มากับเครื่องยนต์ 2,000 แรงม้า 2 เครื่อง เป็น Water Jet มี 6 ลำในโลกนี้เท่านั้นนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 40 น็อต ซึ่งทำความเร็วได้เร็วมากนะครับ พบกับภายในของเรานะครับ
อ๋อ
เป็นห้องซาลูนที่กว้างขวางนะครับ material ทุกชิ้นของเราเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เป็น innovation แล้วก็เป็น
อืม
material ที่เราเลือกสรรเป็นพิเศษจริงๆนะครับของเรือลำนี้ไม่ว่าจะเรื่องของการออกแบบ นะครับ นอกเหนือจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องยนต์นะครับ
อืมครับ
เรามาดูที่ทางชุดกัปตันของเรา นะครับ ลำนี้ใช้ water jetter ถ้าเรานึกถึงเจ็ตสกี
อ๋
คล้ายๆอย่างนั้นครับแต่เรือใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็น
อ
นะครับเพราะฉะนั้นลำนี้เนี่ยเทคโนโลยี
อืม
เป็นเทคโนโลยีสูงสุดของ Azimut เรา เรามาชมห้อง cabin ของเรานะครับ จะมีอยู่4ห้องนอนด้วยกันลำนี้
อ๋อ
เรามาดูห้อง VIP ก่อนครับที่ด้านหน้านะครับ อันนี้ห้องน้ำของห้อง VIP ครับ เรือลำนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้อง
อ๋อ
เชิญห้องต่อไปเลยครับ นี่ครับห้องนี้ก็เป็นห้องของอีกห้องหนึ่งของเรามี3เตียงด้วยกัน
มีเตียงบนด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีเตียงล่าง
ก็จะมีเครื่องเสียงส่วนตัวของแต่ละห้องมีโทรทัศน์
อ๋อนี่ทางนี้ แล้วก็มีโทรทัศน์
แล้วสังเกตครับห้องน้ำของห้องแต่ละห้องที่ผมบอกมีเป็นส่วนตัวของทุกห้องห้องน้ำไม่ได้เล็กเลยเป็นห้องน้ำที่
อืม
ครับห้องต่อไปนะครับ อันนี้ก็2เตียง แล้วก็มีเครื่องเสียงและโทรทัศน์ สังเกตบนฝ้าเพดานนะครับทุกชิ้นทุก พื้นที่ของเรือลำนี้เนี่ยเป็นการออกแบบพิเศษจริงๆ โดยดีไซเนอร์ผู้มีชื่อเสียงของอิตาลีด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย
อันนี้
ครับเปิดด้านนี้ครับ
อ๋อ ข้างล่าง
ท้ายเรามาดูห้อง master ครับ ซึ่งเป็นห้องเจ้าของเรือ
อ๋อ
ที่จะมานอนห้องนี้นะครับ
อ๋อห้องใหญ่มาก
เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเป็นห้อง master มีทั้งโซฟา
ห้องใหญ่มาก โซฟา อ่ะ
เราเข้าไปดูห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำนะครับ
โอ้ใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มาก
ก็จะมีเครื่องเสียงและก็โทรทัศน์สำหรับ entertain ในห้องนี้ด้วย เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับโคมไฟจะเป็น marine type ทั้งหมดนะครับ หรูหรามากครับ
อ๋อใหญ่มาก เป็นห้องเลย
ทั้งหมดก็จะเป็น4ห้องนอน ส่วนเรือลำนี้เราจะแยกระหว่างห้อง เจ้าของกับห้องพนักงาน
ครับ
เรามาชมในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของ ห้องพนักงานและก็ห้องครัวนะครับ
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของพนักงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นห้องครัวคิทเช่นของเรือลำนี้ ครับก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเรายังมีโทรทัศน์เลยนะครับ
อืม อันนี้คือห้องนอนเนาะ
ห้องนอนของลูกเรือครับ
อืม
ห้องนอนของลูกเรือเราก็จะมีให้ แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ของลูกเรือ ลูกเรือก็คือ กัปตันแล้วก็ลูกเรือ
อืม
ที่จะมาพักในส่วนนี้ โอเคครับ ก็จะมีห้องลูกเรือ2ห้อง
อ๋อ
นะครับ
โอเค
จะเป็น2ห้องในส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของตู้เย็นที่ใหญ่ นะครับ
นี่คือบริการในเรือด้วยเลยใช่ไหมครับ
ในเรือครับก็เราจะมาในส่วนนี้มีทำครัวในส่วนนี้
อืม ก็คือเป็น F&B เลยตรงนี้
ใช่ครับ อีกห้องหนึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์เรือ
อ๋อ
มาดูด้านหลังนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนตอนที่ออกไป ล่องเรือ ไปดูด้านหน้ากัน